ดีค่ะ มามามากินไอ้ ตำซั่วนำกันจ้าตำซั่วตีนไก่จ้าตำซั่วตีนไก่ หนึ่งเห็ดจ้าหนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดฮ้อนๆลวกบักอือน้อยลวกฟักทองน้อย มามากินนำกันจ้ามากินนำกันมาแซ่บนำกัน จ้าตำซั่วตีนไก่จ้าต้มตีนไก่เปื่อยดีดี มาจ้าแซ่บกันตำซั่วตีนไก่จ้า อืม ลวกบักอือหน่อยฮะ ผักเท่าไหร่ลวกบักอือหน่อย หนึ่งเฮ็ด ของมักของมัก กินตำส้มติดต่อกันสามมื้อแล้วจ้าเนี่ย ตำสามมื้อติดต่อกันแล้ว กินยามใดก็บ่เบื่อนะจ๊ะนะมักอื้อหน่อย ลวกฮ้อนๆอยู่ หวานหวานกรอบกรอบบักอื้อหน่อยไหม คนใจดีให้มาเจ้า อืม นี่แล้วด้วย หนึ่งเฮ็ดดิน กับเห็ดผึ้งหวานอืม ขาม นะตัวสามก่อน มีเสร็จแล้วก็ต้องกินเขาก็ได้นะจ๊ะนะ มีทั้งบักอื้อ ลวกบักอื้อน้อย ฟักทองน้อยไหมจ้าถ้าผู้ใดฟังบ่ออกเนาะ อืม เน้นตีนไก่ แซ่บจัด เอาเที่ยงตักเอาเที่ยง อู้เขามีหมกอื้อหน่อยกับจูใจเนาะ อื้อหน่อยกินอันลวกกับอันตำซั่วตีนไก่ อืม คนจะดีฝากเจ้าบักอื้อหน่อย อืม ตำซั่วตีนไก่ โอ้ตั้งหนึ่งเห็ดทั้งห่วงกินหนึ่งเห็ดทั้งห่วงบักอื้อน้อย <laughs> ขันนั้นคืออยากมันแซ่บเนาะแต่ก็ได้นะ อืม ตีนไก่เขาต้มไว้แล้วนะจ้ะ ต้มใช้ฟิตไว้แล้ว เวลาจะกินเขาก็มาลวกเติมไปซื้อ อืม อื่นน้อยเขาเด้อ อืม อืม จุใจเต้นหนึ่งเห็ดให้อ่ะ อืม กับตำซั่ว อืม เก็บมาอันฮ้อนเก็บมาใหม่ๆมาหนึ่งฮ้อนๆมันก็หวานดีนะจ๊ะเนาะ บ่หวานหวานแซ่บๆอืมเห็ด อืม จะน่าถือเปล่า หนึ่งหนึ่งอื้อน้อย ลวกอื้อน้อยไม่อื้อน้อย อืม อืม ทั้งผม อืม ตีนไก่ไม่ได้ตีนใหญ่ๆ ตีนใหญ่ๆอวบๆ อยู่ต่างแดนเขาบ่จักดัดแปลงเขาบ่กินอาหารไทยได้เนาะเขารู้จักดัดแปลง จนน้ำกินแห้งกับบ่อึดอยู่อั่นไอ้ซุปเปอร์ร้านอันเอเชียน่ะจ้ะ เอ่อตีนไก่กับบ่อึดเส้นข้าวปุ้นกับบ่อึด ยังไม่ขายเบิดจ้ะแต่ แต่ผักน่ะอาทิตย์นึงลงเทื่อนึงทันกับทันบ่ทันกับบ่ทันผักน่ะ ผักสดน่ะเป็นผักบุ้งสะระแหน่ผัก ที่ไปทานอ่ะ อาทิตย์หนึ่งลงเทื่อนึงจ้ะ ยายบ่ห่วงดอกเออมันบ่ทันอยู่แล้ว เพราะตาวไม่เวลาไป เจ้าปานนั้น เขาก็ กินผัก กินผักฝรั่งเลยจ้ะ อืม ยายอยู่อยากได้บักอือหน่อยละ อืม ตีนไก่เขาต้มจะฟิตไว้แล้ว ไม่ได้กินนะกันมั้ง ลวก อะไรแล้วก็ลวกเขาก็กินได้เลยนะจ๊ะเนาะ อืม อืม เด้อ อืมน่าแซ่บๆมาห่วงเขา อือน้อยอือน้อย อืม หนึ่งเห็ด เห็ดดินกับเห็ดอันผึ้งหวาน ร่วมกัน อืม แซ่บแซ่บ อืม โอ้ยแซ่บแซ่บ กินกันกับเปื่อยดีดี ตำส้ม กินแล้วสามมื้อติดต่อกัน อืม มีคนอยากน้ำบ่ อืม อืม แซ่บแซ่บ แต่ก็เผ็ดเผ็ด อืม เบิ่งบักพริกเขาดูพุ่นน่ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ด สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้าเผ็ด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 พอพอแล้วพอแล้วเผ็ดเผ็ดเผ็ด